ต้องใช้คำว่ากรีสวัสดาบย่อมาจากกราบสวัสดีกันนะครับผมไอ IZETO วันนี้อยู่ในงาน เอ็น บี Hobby X กับเชียงกงทอยในสนามที่สองนะครับสนามแรกผมไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาวันนี้เอาภาพบรรยากาศในการแข่งมาจัดเต็มกันเลยทีเดียวกับสนามที่สอง ของเชียงกงทอยนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการทุกท่านนะครับ นะฮะและก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ เอ็น บี Hobby นะครับที่ให้โอกาสในการจัด เป็นสนามตัวแทนของภาคตะวันออกหนึ่งในนั้นนะครับ เงินรางวัลมากกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวในงานนี้นะครับภาพบรรยากาศเป็นไงไปชมกันไป ก็สถานที่ที่จัดก็เป็นตลาดนัดเซนทริกของเรานะครับใจกลางตัวเมืองจันทร์กันเลยทีเดียวส่วนร้านของเราก็อยู่ใกล้ๆซอยมหาราชนะครับหรือซอยทหารผ่านศึกนั่นเองกับเชียงกงทอยนะครับ ว่างก็ไปสนับสนุนกันได้เลยนะครับ